นี่เป็นความพยายามหนึ่งในการจะลดการระบายน้ำไม่ให้มากระทบกับพื้นที่ปลายน้ำนะครับแต่ก็ยังไม่ชัดว่าสุดท้ายเขาจะตัดยอดน้ำจากพระราม 6 เข้าคลองระพีพัฒน์ไหมหรือจะปล่อยให้น้ำมาสมทบกันที่บางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งก็จะกระทบกับพื้นที่2ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ดิฉันขยายต่อช่วงสุดท้ายที่คุณพลอยพันธ์อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าน้ำที่ระบายผ่านเขื่อนพระราม 6 เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เขื่อนเจ้าพระยาจะไหลมารวมกันที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมน้ำต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำในช่วงเวลานี้นะคะคุณสุพัชชาอินทรฤทธิ์ไปเกาะติดอยู่ณจุดนั้นนะคะคืนนี้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่อย่างไรบ้างคะคุณสุพัชชา
อำเภอบางไทรถือว่ามีความเสี่ยงที่จะประสบปัญหาน้ำท่วมนะคะเพราะว่าจุดนี้รับน้ำมาจาก3เขื่อนด้วยกันค่ะก่อนที่จะไหลลงสู่จังหวัดปทุมธานีนนทบุรีและกรุงเทพมหานครนะคะขณะที่ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำตอนนี้เพิ่มขึ้นจากเดิมอย่างรวดเร็วค่ะ เป็นสภาพบ้านเรือนในหมู่ที่1ตำบลไม้ตรานะคะบ้านหลังนี้อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะและอยู่ต่ำกว่าระดับถนนชุมชนประมาณ 50-60 เซนติเมตรทำให้มวลน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลลงมาและล้นตลิ่งเข้าท่วมรอบๆบ้านนะคะประกอบกับพื้นที่นี้อยู่นอกคันกั้นน้ำก็ทำให้สภาพบ้านเป็นอย่างที่เห็นค่ะ วันนี้ฝนตกลงมาอย่างหนักในช่วงบ่ายจนถึงตอนเย็นนะคะซ้ำเติมผลกระทบที่เกิดขึ้นน้ำไหลเข้าสู่บ้านของเธออย่างรวดเร็วภายในบ้านแม้จะมีการก่ออิฐบล็อกนะคะเพิ่งจะสร้างเสร็จไม่นานเพื่อกันมวลน้ำไม่ให้ไหลเข้าบ้านประกอบกับมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำไว้สูบน้ำที่ซึมออกมาจากพื้นบ้านให้ระบายออกไปค่ะเพื่อลดปริมาณน้ำที่ท่วมขังแต่ก็มั่นใจว่าฝนที่ตกหนักลงมาแบบนี้ก็อาจจะตัดสินใจย้ายไปพักที่บ้านญาติชั่วคราวค่ะ
อยู่แค่นี้เลยนะหนู
ใช่
นี่มันมานี่เลย2บล็อกเลยทีเดียวเลย
มาเร็วมาก
มาเร็วมากเลยเมื่อกี้ลอยหมดเลยป้าไล่เก็บ ดักตรงนี้โผล่หมดเลย โผล่หมดเลยอยู่ไม่ได้นอนไม่ได้แน่วันนี้
นอนบ้านโน้น
จ้ะต้องขออาศัยเขานอน ลำบากมากๆ
ใกล้ๆกับบ้านของเธอนะคะก็ยังมีสถานที่สำคัญก็คือวัดพระคริสตประจักษ์ในชุมชนเกาะใหญ่ค่ะตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงข้ามกับศูนย์ศิลปาชีพบางไทรซึ่งเป็นโบสถ์คริสต์ในฉากละครบุพเพสันนิวาสนะคะดังจนกลายเป็นที่รู้จักน้ำเข้าท่วมตั้งแต่เมื่อวันศุกร์สัปดาห์ที่แล้วค่ะกระทั่งเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจนถึงวันนี้วัดความลึกได้ราวๆ 50-60 เซนติเมตร สวนสาธารณะที่ปรับภูมิทัศน์ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะรวมไปถึงระบบไฟฟ้าก็จมเสียหายหมดรวมถึงแม่พระมาลีด้วยค่ะตอนนี้ก็กังวลว่าระดับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาจะสูงเพิ่มขึ้นอีกและมีแนวโน้มว่าระดับน้ำก็จะท่วมเท่ากับปีที่แล้วค่ะ
เนี่ยวันนี้ขึ้นเยอะมากเนี่ยถ้าดูสถานการณ์แล้ว เยอะแล้วก็ดูฟ้าก็เริ่มมืดมาแล้วก็แสดงว่าฝนจะต้องตกแน่นอนนะคะก็คิดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็กังวล เช่นเดียวกันจริงๆซิสเตอร์น่ะห่วงชาวบ้าน นะชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำน่ะถ้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว ชั้นสองที่เขาอยู่ถ้ามันท่วมเขาก็คงไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแล้วเพราะตอนนี้ทุกคนก็ เทิร์นของขึ้นชั้นสองอะไรกันหมดแล้วคนที่บ้านชั้นเดียวก็ต้องเคลื่อนย้ายออกนอกสถานที่แล้วออกจากที่พักแล้วคนที่อยู่ชั้นสองตอนนี้ก็ลุ้นอย่างเดียวว่าอย่าให้น้ำถึงชั้นสอง
พื้นที่ตรงนี้ได้รับความเดือดร้อนจากการเร่งระบายน้ำของ3เขื่อนด้วยกันนะคะก็คือเขื่อนเจ้าพระยาเขื่อนป่าสักและก็เขื่อนพระราม6ก่อนมวลน้ำจะไปรวมตัวกันที่อำเภอบางไทรนี่แหละค่ะโดยเฉพาะที่ตำบลนี้ก็มีบ้านเรือนประมาณ200หลังคาเรือนประสบปัญหาน้ำท่วมแล้วมากกว่า100หลังคาเรือนนะคะก่อนที่มวลน้ำจะไหลผ่านจังหวัดปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครสมุทรปราการและก็ลงสู่อ่าวไทยค่ะ ขณะที่ชาวบ้านเองก็ยังไม่มั่นใจนะคะว่าฝนที่ตกลงมาในวันนี้จะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตำบลตรงนี้ค่ะระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นและเพิ่มสูงขึ้นอีกหรือไม่แต่ชาวบ้านเองก็ยังเตรียมพร้อมนะคะโดยการอพยพสิ่งของมีค่าขึ้นที่สูงและเพื่อที่จะเตรียมรับมือเพราะว่าสภาพชุมชนตรงนี้อยู่นอกคันกั้นน้ำและมีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมทุกปีค่ะและนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่อำเภอบางไทรค่ะคุณเจษฎาคุณวันวิสาค่ะ
ขอบคุณคุณสุพัชชาค่ะ
ขอบคุณครับ